ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนภัสนะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ออกมาตกปลาอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเลียบทางด่วนไปเรื่อยๆเลยนะครับไปทางชลบุรีนะจาก บางเสาธงสมุทรปราการนะครับไปทางชลบุรีนะครับ ยาวๆไปทางนู้นเลยนะ วันนี้ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคันบูคัสอาราไพมานะครับตัวนี้เอามาเป็น backup ให้กับ รอกsougayilng sy200 นะครับนี่ครับนภัสเคยเอาไปตกนานแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นานเลยนะนี่เพิ่งเอามา ตกนะครับ สายที่ใช้ก็จะเป็นสาย PE 2นะอันนี้เมื่อก่อนนภัสใส่สาย PE 2ไว้นะมันจะเส้นใหญ่นิดนึงนะ ส่วนเหยื่อยางกบยางก็เป็นกบยางตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ที่เราหาซื้อได้นะครับ แต่อันนี้นภัสใช้ทวินจูเนียร์นะ เพราะของนภัสมีขายก็เลยเอามาใช้นะครับทวินจูเนียร์นะตัวเล็กๆนะเนื่องจากปลาช่อนข้างทางมันตัวไม่ค่อยใหญ่นะ จะเป็นตัวเล็กก็ต้องใช้เหยื่อตัวเล็กๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะโอเคนะ เยี่ยม จับแล้วนะครับหนึ่งแต้ม ได้แล้วนะครับแต้มแรก โอ้สายสวยเลย นี่นะครับ เดี๋ยวนะ จัดแล้วนะครับแต้มแรก ไซส์สวยนะครับตัวนี้น่าจะ 3-4 ขีดนะครับ นี่นะ วันนี้เอารอก sougayilng มานะครับ sougayilng sy200 นะครับหลังจากที่ไม่ได้เอามาตกนานนะวันนี้เอามาตกอีกนะครับ นี่นะ จับคู่กับคันบูบูคัตนะครับคันบูบูคัตนี่จะเป็น backup ให้นะครับ นี่ครับ sougayilng sy200 นะครับ ไซส์สวยนะอันนี้กัดทวินจูเนียร์นะ นี่ครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับเยี่ยม ไม่โดนจับไม่โดน เล็กนะ จัดแล้วแต้มที่สอง จัดแล้วแต้มที่สอง จัดแล้วแต้มที่สองนับแต้มก่อนนะ ไซแวนนะตัวนี้ อุ๊ย นี่นะครับไซแวนนะ นับแต้มหมดนะครับเล็กใหญ่นับหมดนะครับ แต้มที่สองนะมาแล้วนะ วัดหลุดเลยนะ sougayilng sy200 นะวันนี้ แจ๋ว เรา ตก เน้นนับแต้มนะครับ แต่สายข้างทางปลาก็จะประมาณนี้นะเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วน้ำเพิ่งมานะ บางที่น้ำก็ แห้งนะ ปลาใหญ่ๆมันก็จะลง คลองลงน้ำลึกหมดนะครับ เราไม่ได้ไปตกแถวคลองนะเราตกแถวข้างทางนะครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้พอได้สนุกนะครับ เดี๋ยวเราดูต่อนะว่ามีแต้มอีกไหม จากใจ รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง จัดอีกหนึ่งแต้มโอ้โห ไซโบ จัดอีกหนึ่งแต้ม ตัวนี้โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ 3-4 ขีดนะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่3ตัวนี้โตขึ้นมาหน่อยนะครับ แต้มที่3นะ จัดเหยื่ออะไรไม่รู้เหยื่อลาซาด้าเหมือนกันนะครับ sougayilng sy200 แก้ว นี่นะครับ สวยงามนะ เต็มคำเลยนะ นึกว่าตัวเล็กนะ โอเคครับ เยี่ยม มันกัดปากท่อนู่นนะครับ น้ำแห้งๆนะครับข้างถนนเรา เน้น แถวปากท่อนะครับ เพราะว่าปลามันจะไปออยู่ตรงนั้นนะ ถ้ามีตัวนะ มันจะไปหลบร้อนอยู่ในท่อนะมันจะออกมา ช่วงปากท่อนะครับถ้าเราตีไปเหยื่อไปนะ สวยงาม โอ้ยหลุด สายหย่อนไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห หลุดนะครับ สายหย่อนนะครับ อุ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้โหอะไรอ่ะ สองครั้งแล้วอ่ะ หลุดอีกแล้วโอ้ยอะไรสุกอะ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่4โอ้โห วิ่งมาตมเลยนะ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่4ไซส์สวยนะ กัดทวินจูเนียร์นะนี่ sougayilng sy200 นะครับ สวยงามนะครับ อาบูบุคัตอาราเบมานะนี่ ไซส์สวยนะครับ เดี๋ยว แต้ม4แล้วนะ มีปลาหรือเปล่า จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ วัดกระเด็นเลย นึกว่าไม่มีนะ แต้มที่5นะ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่5นะครับ นี่นะไซส์สวยๆนะวันนี้ แต้มที่5นะครับ กับเหยื่ออะไรนะเหยื่อ ทวินจูเนียร์นะ นี่นะ เดี๋ยวครับเยี่ยม เฮ้ยกัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะ โอ้ยกัดไม่อยู่อ่ะ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มที่6ไซส์สวยนะวันนี้มีแต่ไซส์สวยๆ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่6ไซส์สวยนะ วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ sougayilng นะ sy 200 Blue Cat อาราไบมานะครับ สาย PE 2นะ นี่ สวยงามนะครับหลุดก็หลายตัวนะครับโอเคนะครับ แก้ว สงครามยังไม่จบ แต้มที่6แล้วเนาะ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ พลาดเยอะนะครับ มีแต่ไซส์สวยๆนะวันนี้ เดี๋ยวเราลองดู เมื่อกี้มันกัดผม นี่นะครับ ลม ไม่ติด แต้มที่7แต้มที่7นะครับ จัดอีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่7ไซส์สวยๆเลย กัดตรงนู้น ที่หันกล้องไปไม่กัดนะ ตรงนู้น เดี๋ยวนะครับ แจ๋วsougayilng วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวดูต่อนะเดี๋ยวดูอีกนะครับว่าจะมีอีกไหม กัดไม่โดน ตัวเล็ก แต้มที่8 แต้มที่8นะครับ <laughs> ไอตัวนี้ น่าจะเพิ่งหย่านมนะครับ นี่นะครับsougayilngนะ8แล้วนะวันนี้ เดี๋ยวเราปล่อยนะครับตัวนี้ แต่เก็บทำสกอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราปล่อยที่หลังนะครับ โอเคนะครับ เล็กใหญ่นับหมดนะครับ แต้มที่8แล้วนะ แต้มที่9โอ้โห อุ้ย เป็นไรอ่ะ แต่อีกหนึ่งแต้มนะครับแต้มที่9นะ ตัวนี้ไซส์แว่นนะ โตกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึง เดี๋ยวเก็บ spare ไว้ก่อนนะครับ9แล้วนะ สวยงามนะครับ sougayilng แก้ว เก็บสะสมแต้มก่อนนะ โอเคนะครับสมควรแก่เวลาวันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ ผลประกอบการวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ได้9แต้มนะครับ แล้วก็วันนี้ก็หลุดเยอะเลยนะ วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆนะแต่ว่าพลาดเยอะเลยนะครับวัดกระเด็นกระดอนเลยนะครับ วันนี้เอารอกsougayilng sy200 นะครับ มาหลังจากไม่ได้ใช้นานนะก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นานาท่านไหน สนใจจะซื้อก็ซื้อได้นะครับรอกตัวนี้นะ นี่นะครับ จับคู่กับคันบูบูคัตนี่ใช้ดีมากเลยนะครับ คันบูบูคัตนี่จะไว้เป็น backup ให้รอกต่างๆนะครับ เพราะว่ามันตีง่ายนะนภัสก็เลยเอามานะแล้วก็สีเข้าดีนะเข้าดีนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวทริปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนหรือว่ามีอะไรมานำเสนอก็ ฝาก ติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้า น้าพัฒน์ฟิชชิ่งทาง ลาซาด้า แล้วก็ทางสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าทางเพจก็ได้นะครับ ทาง Facebook นะครับ สามารถทักติดต่อสอบถามได้นะครับ วันนี้เราจะกลับแล้วนะร้อนนะแต่ว่าเรา เน้นจะทำแต้มนะครับกะจะเอาให้ได้10แต้มเท่าทริปที่แล้วแต่ว่าวันนี้เราพลาดเองนะครับพลาดเยอะนะ ก็ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลอง ตอนกลับนี่นะเดี๋ยวดูตรงไหนถ้ามันสวยๆอาจจะมีแต้มมานำเสนออีกก็ได้นะครับโอเคครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย ร้อน อุ้ย หลุดตรงเนี้ยโอ้โห